เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Update ใหม่ของเกม Grand Piece นะครับ เป็น update Valentine ที่ late มาหลายวันอยู่นะ <laughs> ก็ไม่เป็นไร อย่างนั้นเกมก็ Update มาแล้วนะครับผม ใน Update นี้มีอะไรที่ผมได้เห็นแล้วแบบอึ้งมากว่า เฮ้ย มันมีด้วยเหรอวะ เดี๋ยวพาไปดูดีกว่านะครับก่อนอื่นไอเทมใหม่นะครับผมนี่มีมาแล้วมีมาเป็นรูปนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันจะได้ดูง่ายเพราะรูปมันค่อนข้างเล็กมาดูกันว่าเขาเพิ่มอะไรมาบ้างนะครับใน Update ครั้งนี้เนาะเป็น update Valentine นะครับโดยค่าหัวนะครับจะเพิ่มสูงสุดอยู่ที่ 100,000 นั่นเองขึ้นเป็นหลักแสนแล้วนะแล้วก็บอสใหม่กับ mini boss เนาะจะเป็นบอสใน dungeon นะครับก็คือบอส Cupid Queen นั่นเอง มันจะสุ่ม drop ผลใน wave 25เหมือนการลงดันปกตินะก็คือสมมุติเราลงถึง wave 25มันก็จะ drop ของปกตินะครับ drop ผลอะเหมือนที่เราลงดันปกติเนาะ แล้วก็เลือดจะเพิ่มตามจำนวน player ในปาร์ตี้ก็คือยิ่งมีคนเยอะเลือดบอสเลือด mini boss เนี่ยจะยิ่งเยอะนะครับก็ปกติเนาะเหมือนเราลงดันปกตินะครับมีเยอะมากแล้วก็แต่ละอันนี้เจ๋งมากเลยนะถึงผมยังไม่เห็นรูปผมเห็นบางชิ้นนะแต่ว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับอันแรกเป็นเรือใหม่นะครับผมเรือคิวปิดเนาะแล้วก็คิวปิดวานที่เราได้เห็นใน sneak peek ไปแล้วนะครับแล้วก็ Cupid Battle Axe นี่อยากได้น่าจะเท่น่าจะสวยนะครับ Cupid Queen Outfit แล้วก็ Cupid Queen Wing อันนี้ผมเห็นเลยนะ Cupid Queen Wing ค่อนข้างสวยเลยนะครับเดี๋ยวผมไปให้ไปดูใน Discord ดีกว่านะเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับ Wing of Rose Wing of Leo อันนี้2อันนี้จะเป็น Wing จะเป็นปีกเลยนะแล้วก็ Worshipper Cape นี้น่าจะก็เป็นผ้าคลุมใช่ไหม Cupid Headband ครับก็จะเป็นอยู่บนหัว Cupid Mask ก็คือที่เราใส่เป็นหน้ากากนะ Cupid Scarf ก็ผ้าพันคอนะครับ Cupid Guard Outfit อันนี้ก็น่าจะเป็นชุดของ mini boss น่าจะใช่นะน่าจะใช่แล้วก็ Leo Outfit นะครับเป็นชุดนะแล้วก็ผลใหม่ผลอิโตอิโตนะครับก็คือผลได้นั่นเองนะบอกเลยว่าผมต้องได้แล้วผลเนี้ยอยากได้อยากใช้มากอย่างรอไป PVP นะแล้วก็ balance patch ผลปีศาจใหม่ทั้ง2ผลนะครับผลฮิเอเนี่ยไอซ์เอเนี่ยน่าจะเป็น ulti ไหมถ้าจะไม่ผิดนะครับน่าจะ ulti ไม่ก็สักท่าหนึ่งอะนะ wind up ก็คือน่าจะแบบน่าจะลดลงมานิดหนึ่งเนาะ decrease นะ decrease แปลว่าลดอ่ะเนาะแล้วก็ เพิ่มความนานของ Ice Bike ก็คือท่าจักรยานนั่นแหละเพิ่มทั้ง60วินะใช้ได้นานขึ้นนะครับ ผลซูน่าเพิ่ม damage ของ ultimate นั่นเองนะครับแล้วก็มีเพิ่มมานิดนึงเป็นเพิ่ม ให้เราซื้อสามารถซื้อสกายวอล์กหรือเก็บโปได้ที่เทรนเนอร์โคโค่ไอแลนด์นะครับแล้วก็เพิ่ม chat box ที่เราตอนเรา trade เนาะก็คือเหมือนแบบว่าเดิมปกติอะเวลาแชทอะมันจะไม่ขึ้นเป็น chat box เหมือนเกมอื่นใช่ไหมแต่ทีนี้พอในห้อง trading เนี่ยมันก็จะเพิ่มมาให้แล้วนะประมาณนั้นนะครับ ก็ดีเวลา trade เราไม่ต้องถือป้ายอย่างเดียวเนาะถูกไหม แล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูอันนี้นี่ปีกครับผมตอนแรกผมนึกว่าเป็นปีกบอสธรรมดาใช่ไหมที่เคยคาดเดากันแต่ที่ไหนได้มัน drop ด้วยนะครับนี่มันขยับด้วย ความเจ๋งคือมันขยับเว้ย โคตรเท่ ดูต้องได้แล้วอะต้องได้ให้ครบอะเออ นี่อุ้ยขยับเฟี้ยวจัด เออเอามาใส่โคตรเฟี้ยวผมบอกเลย แล้วก็อะไรเนี่ย UI Graphic Peak ครับ อันนี้คือของครับผมในที่สุดก็มาสักทีนะอู้อันนี้เป็นอะไรวะ อันนี้ไม่รู้ อันนี้ cape ครับผมผ้าคลุม อันนี้น่าจะเป็นหมวกไหม อันนี้ปีก อันนี้ผ้าคลุมอีกอันนึง อันนี้เป็นน่าจะเป็นแบบ headband ปะแล้วก็นี่ปีกเนี่ยอยากได้สุดแล้วสวยจัด สวยจัดจัดไหนไปดูในทวิตเตอร์สิ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ที่เขาออกแบบมานะครับ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว คือตอนแรกจะ Update ประมาณตี 2ใช่ไหม แต่ว่า Roblox มันล่มนะครับผม ก็เลยมา Update เสร็จอีกทีประมาณเกือบ7โมงนะ ดีนะที่ผมนอนต่อ <laughs> ผมยังไม่ได้เข้าเกมนะครับ เดี๋ยวไปดูในเกมดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูแบบ first impression ละกันนะ เฮ้ย แล้วก็ใน Discord มีใหม่ครับผม Update 5 GPO เฮ้ย เดี๋ยวนะ จริงเหรอ ใน Update 5 GPO จะเปลี่ยนเป็น free to play ครับ ก็คือฟรีเลย แล้วก็ Cupid Boss มีโอกาส 100%ที่จะ drop ผล Cupid Queen but it prop going to be Suke ใจเย็นนะ ก็คือตีบอสจะมีโอกาส 100%ที่จะ drop ผล Update 5 จะ free to play หรอ เฮ้ย ไม่แน่ใจนะ แล้วก็ also ห้องโหวต อ๋อ อันนี้ให้โหวตโค้ดนะครับ อย่าลืมไปโหวตกันนะ แล้วก็เดี๋ยวสักพักเขาน่าจะทิ้งโค้ดให้ใหม่เนาะเคเดี๋ยวไปดูในเกมดีกว่ามา อ่าฮ่าอันนี้ยังเป็นคูณ2อยู่นะครับวันอาทิตย์นะ ก็ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวผมปรับกราฟิกแป๊บหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดเขาบอกว่ามันอยู่หน้า Universe Hub นะครับ ในการที่เราจะไปตีบอสเนาะ นี่นี่นี่ Cupid Dungeon ทุกคน Cupid Dungeon ครับ นี่ นี่ไงเพิ่มมาแล้วครับ Cupid Dungeon กูเข้าไปดูไหม อันนี้ทดสอบนะครับ น่าจะโซโล่ได้พวก Cupid Dungeon แล้วผมใช้ ID หลักด้วย ID หลักใช้แมกมา <laughs> ไฟน่าจะดี เพราะว่ามันเหมือนลงดันอ่ะ มันได้ผลเหมือนกันอ่ะ โอ้ได้ทั้งของบอสได้ทั้งผล เอ้ย เจ๋งว่ะ รูปปกค่อนข้างสวยนะครับ น่าจะเป็นบอส นั่นไง มันเป็นผมบอสด้วยผมจำได้ โอ้ย รูป Grand Piece สวยจัด ออกธีมเงาเงาเนาะ มีปีก ปีกเนี่ยสุดยอดแล้วสุดยอดแม่งสุดยอดของ Update แล้วแหละ โอเค มารอหน้าด่าน dungeon เหมือนเดิม เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าด่านจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะ เพราะคือเราต้องตีบอส บอสอาจจะเป็น wave 5 10 15 20 เหมือนเดิมหรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ โอเค สรุปคือผมยังเล่นไม่ได้นะครับ เข้าไปในดันแล้วไม่รู้ทำไมนะ มันโหลดนานมากเลยนะ อาจจะ bug อยู่นะครับ ก็ตอนนี้รู้สึกว่าเขาส่งรูปมาใหม่อีกแล้วนะ เป็นนี่ Modeling Peak ครับ น่าจะเป็นที่เราตีบอสนะ คือผมยังสงสัยอยู่เลยว่าบอสเราจะตียังไงวะ อันนี้อาจจะเป็นทางไปเอาของอะไรหรือเปล่า เออ นี่นี่นี่น่าจะเป็นทางบอสเดินมาปะ เออ นี่โคตรเท่เอ้ย สวยว่ะ มันออกแนวแบบทองทองธีมทองทองหน่อย เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องตีบอสเนี่ย เดี๋ยวน่าจะทำคลิปแยกเนาะ เพราะตอนนี้น่าจะ bug อยู่นะครับ ผมนั่งรอประมาณ 10 นาทีแล้ว มันยังไม่ teleport เข้า dungeon ได้เลยนะครับ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ ส่วนเรื่อง Update อะไรยังไงเดี๋ยวมาทำคลิปเพิ่มเติมให้ได้ทุกคนได้รับชมรับฟังเลยนะครับผม โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ โอเค ปิดคลิปไปแล้ว คลิปนี้ยังไม่จบนะ <laughs> โอเค คลิปนี้ยังไม่จบนะ เพราะว่ามีส่งรูปมาอีกนะครับผม เรื่องบั๊กเนี่ยเขาน่าจะแก้กันหมดแล้วนะ นี่นี่นี่ตอนนี้ ผู้เล่นตอนนี้ 45K ทุกคน โอ้ Update คนเล่นเยอะมาก โอเค รู้สึกดีใจ <laughs> โอเค ตอนนี้เขาแก้หมดแล้วนะ ตอนนี้ผมรอให้เขาแก้บั๊กก่อนแล้วค่อยเข้าไปเล่นนะครับ แล้วก็ของที่เขาปล่อยออกมา เดี๋ยวพามาดูกันดีกว่า Animation Peak ครับ นี่ ปีกครับผม นะ โคตรเท่ปีกสวยมาก ปีกโคตรใหญ่ ปีกน่าจะเป็นปีกบอสนะ อุ้ย อุ้ย ผมมันชี้หรอ แล้วก็อันนี้เป็น Battle Axe ครับ นี่ Battle Axe ผมอยากได้สุดแล้ว โคตรเท่อะสวยมากครับ คือผมชอบธีมอะไรอย่างนี้อยู่ด้วย นี่มันเป็นสีทองสีเงินแล้วก็เป็นรูปหัวใจนะครับ ผมทำให้ full screen ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อ๋อ นี่เป็นไอ Cupid Wand ครับผม นี่ ประมาณนี้ แล้วก็เขาบอกว่าในเกมเนี่ยจะมี Light Effect ก็คือ Lightning Effect สายฟ้าเหรอ นี่ไม่แน่ใจนะครับ Building Peak เขายังไม่ส่งมานะครับผม แล้วก็ UI Graphic ครับ นี่มีเพิ่มมา 3 รูปเนาะ เป็นอะไรวะ มันคืออะไรอ่ะ หมวกเหรอโอ้แสดงว่าเราต้องมีใส่ดิ เพราะ UI Graphic มันคือรูปที่มันอยู่ตรงหน้า hotbar ของเรานะครับ อันนี้ Cupid Wand แล้วก็ปีกนะครับผม เฮ้ย Modeling Peak มาอีกเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นึกว่ามาอีก เมื่อกี้มันขึ้นแจ้งเตือน ก็ประมาณนี้นะ ตอนนี้เขาแก้บั๊กแล้วนะครับ ประมาณ7โมงกว่าๆนะ ก็คือตอน Update ผมก็เข้าไปเล่นก็ไปเล่นไม่ได้ใช่ไหมโอเค โอเค ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้จบจริงๆแหละ เพราะว่าน่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมมาแล้วนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ